นี่คือ Lamborghini ที่เหมาะกับถนนประเทศไทยมากที่สุดครับ และเขาอยู่ตรงนี้แล้วกับ Lamborghini Huracan Sterrato ที่มาพร้อมค่าตั๋วเริ่มต้น ยี่สิบหกจุดหกเก้า ล้านบาทครับผม ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆดูหน้าตาเขาดีครับใครไม่ทำแลมโบทำเว้ยทุกคนการที่จะเอารถรูปทรงโอวกาศเตี้ยๆเป็นแบบนี้มาใส่ชุดแต่งใส่ไฟใส่แบบเหมือนมีซุ้มล้อรูปสกู๊ปใช่ไหมแล้วก็เอามายกสูงถามว่า Lamborghini Sterrato คันนี้เขายกสูงจริงขนาดไหนอันนี้ยกสูงแล้วเหรออันนี้ Lambo เรียกยกสูงแล้วเหรอ Come on คือถ้าเกิดว่าเราดูนะครับเปรียบเทียบจากโอเคหน้าตาเครื่องเกียร์หรือ body เขาเนี่ยก็ถูกยกมาจาก Lamborghini Huracan Evo ใช่ไหมที่เราคุ้นเคยกันแต่ถามว่าตัวเนี้ยมี ground clearance สูงขึ้นจาก Evo สี่สิบสี่ มิลนะครับรวมเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลเพื่อนๆอยากรู้ว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลมันเยอะหรือมากน้อยแค่ไหนครับโอเคเราจะไปเทียบกับพวกรถ crossover ไม่ได้แต่ถ้าวันนี้เราเทียบกับรถซีดานที่ใช้งานได้ทุกวันอย่าง Mercedes-Benz C-Class ซึ่ง C-Class เนี่ยเขามี ground clearance อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มิลก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่า Benz C-Class ขับไปไหนก็สบายไม่ติดอะไรอยู่แล้วไม่ติดลูกระนาดอยู่แล้วใช่ไหมครับเจ้า Sterrato คันนี้สูงกว่า C-Class เจ็ด มิลครับ และแน่นอนนะครับหน้าตาแบบนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งแรลลี่ในยุคปี แปดสิบ ครับมาดูด้านข้างกันดีกว่าทุกคนที่ผมบอกว่า body เขาเนี่ยยกมาจาก Evo ก็ไม่เชิงสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับเพราะว่า track หน้าและ track หลังของเขานะครับถูกยืดให้กว้างขึ้นประมาณนิ้วนิดๆนะครับไม่ได้เพื่อจุดประสงค์ของ performance หรือว่าเข้าออกโค้งได้แบบ racing line เร็วขึ้นแต่อย่างใดครับแต่เพื่อรองรับยาง all terrain อันอ้วนของเขานะครับที่ผลิตพิเศษจาก Bridgestone นะครับให้กับ Lamborghini โดยเฉพาะเป็น run flat ด้วยทุกคนรัดกับแม็กสิบเก้านิ้วลายแบบนี้นะแล้วถามว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเราจะไปทางออฟโรดเนี่ยแม็กควรจะเล็กกว่านี้ยางควรจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับแต่ทาง Lamborghini ตอบมาแล้วว่า แม็ก สิบเก้า เนี่ยมันเล็กที่สุดละเท่าที่จะใส่ได้ถ้าแม็กเล็กกว่านี้นะครับเขาต้องไป redesign ระบบเบรกของเขาใหม่ทั้งหมดเพราะมันใส่ไม่ได้แล้วครับเนี่ยมันติดแล้วนะทุกคนแน่นมากเลยนะแต่ก็นะทุกคนเป็นรถสำหรับลุยทั้งทีนะครับแม็กเนี่ยก็ยังยื่นออกมาจากยางนะครับเวลาที่เราขับไปแรลลี่เนี่ยมันก็จะมีรอยหินรอยอะไรโดนล้อแม็กของเราเนี่ยก็ทำให้เจ็บปวดหัวใจสำหรับคนรักรถได้นะทุกคนแต่ด้วยความเป็น Lamborghini นะครับเขาจะสร้างอะไรทั้งทีเนี่ยเขาจะใส่ความตะโกนออกไปนะ อย่างนี่ครับซุ้มล้อพลาสติกสีดำตรงนี้นะซึ่งแทนที่เขาจะทำเป็น wide body ยืดออกมานะครับเขากลับใช้แผงกันหินนี่เป็นซุ้มล้อสีดำแล้วก็ฝังน็อตแบบนี้นะครับให้ดูดิบๆนะก็จะมีแผงนี้อ่าแล้วก็มีใต้ side skirt ตรงนี้นะครับแล้วก็ซุ้มล้อหลังและความตะโกนของเขาก็ไม่หมดแค่นั้นนะครับนี่ก็คือไฟแรลลี่ แอล อี ดี ของเขาครับทุกคนรถแรลลี่ปกติเราจะต้องเห็นไฟหน้าใหญ่ๆใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราขับทางแรลลี่เนี่ยมันเป็นทางที่น้ำไฟเข้าไม่ถึงฉะนั้นมันจะมืดหมดเลยนะครับก็ต้องมีไฟแต่เราก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยี แอล อี ดี สมัยนี้นะครับที่ทำให้ไฟเรียวเล็กแค่นี้แต่ว่าความสว่างเนี่ยใช้ได้เลยอู้ร้อนมากเนี่ยทุกคนอ๋อถือว่าแรงใช้ได้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งความโชคดีนะครับที่ทางโรงงานแลมโบเนี่ยเขาสามารถขอให้รถเขาเนี่ยติดไฟแบบนี้ผ่านออกมาจากโรงงานได้เพราะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าการที่เราจะไปติดอะไรบนฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะเพราะจะต้องผ่านกฎความปลอดภัยในเรื่องของคนเดินถนนนะครับถ้าเกิดเราอะไรไปติดเนี่ยเดี๋ยวไปชนปุ๊บแทงทะลุเขาเนี่ยมันอันตรายนะครับแต่ว่าด้วยความมินิมอลแบบนี้เขาก็ผ่านมาแล้วว่าติดได้นะไม่อันตรายปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความเท่ด้วยนะทุกคนนะแล้วไม่หมดแค่นั้นนะครับนี่คือ roof scoop ที่ใช้งานได้จริงทุกคนคือผมเป็นคนชอบรถที่มี roof scoop มากนะมันดูแบบล้ำอวกาศใช่ไหมแต่ roof scoop อันเนี้ยใช้งานจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลก็คือปกติใน Lamborghini Huracan เนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมีช่องดูด ไอ ดี เข้าข้างหลังหูคนขับกับคนนั่งนะครับแต่อย่างที่เราเห็นนะครับว่านี่มันคือรถ off road daily use สำหรับคนไทยนะครับแล้วก็เวลาที่เราไปขับ off road หรือไป drift เล่นหรือไปลงการแข่งแรลลี่เนี่ยมันจะมีเศษหินดินทรายขึ้นมาเนี่ยกองติดไว้เต็มไปหมดเลยนะครับฉะนั้นอากาศที่ไหลเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นอากาศที่ไม่ดีเป็นอากาศที่สกปรกนะครับทางวิศวกรของ Lamborghini ก็เลยปิดช่องพวกนี้ทิ้งซะปิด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 อ่าถ้าปิดหมดก็เรือหายเลยนะครับขับไม่ได้นะครับก็เลยต้องเพิ่มช่องดูดอากาศ roof scoop ข้างบนหัวตรงนี้เข้าไปแทนนะทุกคนข้างบนนี้ก็จะเป็นอากาศที่สะอาดมากขึ้นนะครับแต่ถ้าใครอยากสะอาดมากกว่านี้ก็ต้อง ไอ คิว Air นะครับตั้งไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้กรองอากาศนะและนี่ครับ roof rail ที่สลักคำว่า Sterrato ไว้บนหลังคานะครับแน่นอนว่าสายแรลลี่สายแคมปิ้งเนี่ยจะต้องถูกใจเพราะเราสามารถใส่ของใส่อะไรได้แต่อาจจะดับฝันคนที่อยากไปตั้งแคมป์นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะนะครับเหตุผลก็คือหลังคาของ Lamborghini Huracan เนี่ยเขาไม่เคยที่จะออกแบบมาเพื่อให้รับน้ำหนักเลยไม่เคยมีประเด็นนี้ในหัวของวิศวกรตอนที่เขาสร้างเจ้ารถคันนี้ครับแต่วันนี้ด้วยโปรเจกต์รถแรลลี่รถออฟโรดเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการ re-engineer หลังคาเขาใหม่ครับเพื่อให้ติดกับ roof rail อันนี้ได้และแน่นอนนะครับพอติดได้มันก็แบกของได้หนักแค่ประมาณสามสิบโลเท่านั้นนะครับใครที่นึกภาพว่าขับเข้าไปในป่าไปตามเขาดอยบนดอยสูงๆแล้วก็ตั้งแคมป์อยู่บนรถของเราแล้วก็นอนบนแคมป์นะครับก็เสียใจด้วยนะครับรับน้ำหนักไม่ไหวจริงๆครับด้านท้ายเขานะครับเอาฝากระจกออกเปลี่ยนเป็นแนวแบบคลีบแทนเพิ่มความดุนะครับแน่นอนข้างในมองมามองไม่เห็นเรียบร้อยแล้วครับเพราะติด roof scoop ด้วยติดฝาแบบนี้ด้วยนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มด้วยความเป็น Sterrato เนี่ยก็คือนี่ครับเขาคิดมาแล้วนะครับว่าเราจะต้องเจอหินเจอดินเวลาไป drift ไปแรลลี่ใช่ไหมเขาก็เลยใส่แผ่น protection ใต้ท้องรถให้เรานะครับจะได้ไม่ต้องกลัวหินดีดหินอะไรและนี่อาจจะเป็นรถแรลลี่ที่เสียงดีที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับฟังครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Interior ของ Lamborghini HuracanSterrato นะครับ จริงๆ Sterrato เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษที่ Lamborghini ผลิตมาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คันทั่วโลกเท่านั้นนะเพื่อนๆ แล้วผมรู้สึกว่าในประเทศไทยเราเนี่ยน่าจะน้อยมากนะ ไม่แน่ใจว่า สิบ คันจะถึงหรือเปล่านะครับ อีกหนึ่งความตะโกนนะครับของแบรนด์ Lamborghini เนี่ยในบรรดารถ Limited ซึ่งในหลายๆแบรนด์เนี่ยก็จะบอกเฉพาะคนที่อยู่ในรถให้เรารู้นะครับ เวลามันนั่งอ่ะแปะอยู่ตรงนี้นะครับ one off เท่านี้เท่านี้หรือแปะอยู่ข้างหลังนะครับ one off เท่านี้เท่านี้ แต่ความตะโกนของ Lamborghini เนี่ยก็คือเขาจะไปอยู่ฝั่งนี้ครับ เพื่อนอกจากบอกคนที่อยู่ในรถแล้ว ก็บอกคนที่อยู่นอกรถด้วยเวลาที่เขาเดินมาดูรถเราเนี่ยเดินเดินมาหูนี่มันหนึ่งใน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คันนี้นะ ไม่ธรรมดา limited มากๆนะ ก็เป็นความตะโกนของเขานะทุกคน แน่นอนครับ ภายในของ Sterrato เนี่ยแทบจะไม่ต่างจาก Huracan ที่เรารู้จักเลยนะครับ หรือแม้กระทั่ง Evo อาร์ ดับเบิลยู ดี ที่ผมใช้เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ มีจออยู่ตรงนี้มีหน้าปัดดิจิตอลนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างนิดนึงนะครับก็คือเบาะ bucket ของเขาเนี่ยจะมีคำว่า Sterrato Stitching ไว้ด้วยนะครับ นี่เพื่อให้รู้ว่าคันนี้มันพิเศษมันไม่ธรรมดานะทุกคนนะ และหน้าจอตรงกลางนะครับ จะ redesign ดิจิตอลใหม่นะครับ เพิ่มเข็มทิศเข้าไปด้านข้างนะในโหมด Strada นะครับนี่แต่พอเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บนี่ก็จะคล้ายๆของเดิมเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มโหมดพิเศษโหมด Rally เข้ามานะทุกคนอ่าแน่นอนนะครับในโหมด Rally traction ของเขาจะผ่อนคลายมากขึ้นให้เหมาะสมกับการที่เราจะไป drift ไปลง Rally มากขึ้นนะทุกคนนะ ปุ่มควบคุมตรงนี้เนี่ยปกติอ่ะอันนี้คือเปิดกระจกนะครับ ปกติอันนี้เนี่ยจะเป็นลิฟต์แต่ด้วยความที่ground clearance คันนี้สูงอยู่แล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเปิดไฟแรลลี่ข้างหน้าแทน แล้ววิธีการเปิดเนี่ยอันดับแรกนะครับ เราต้องเปิดไฟใหญ่ก่อนปุ๊บ แล้วเราก็กดไฟหน้าตรงนี้ค้างนะครับ แล้วเราก็กดอันนี้ปุ๊บ อ่า ก็จะขึ้นแล้วครับว่าไฟ High Beam Rally เปิดใช้นะครับ แต่ว่าห้ามเปิดบนถนนหลวงตอนที่รถขับผ่านไปผ่านมาทุกคน เพราะมันสว่างมากจริงๆนะ อันนี้ปิด อี เอส ซี นะครับ เอาไว้เราแบบ drift เต็มที่ เปิดไฟ hazard ปิดเสียงเซ็นเซอร์นะครับ ปิด Auto Start Stop อันนี้ก็กระจกอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่คือหน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับ ที่ดูไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะทุกคน ก็จะมีสิ่งที่บอกเพิ่มขึ้นมาก็คือ Inclinometer นะครับ บอกองศาการเอียงของรถเรานะ ทั้งด้านข้างแล้วก็ทั้งหน้าเราเนี่ยปักดินหรือว่าเชิดขึ้นนะครับ บอกองศาของพวงมาลัยว่าหมุนไปทางไหนกี่องศานะครับ บอก จี พี เอส เราบอกตำแหน่งเลย เวลาเราไปแรลลี่บางทีแบบว่าสัญญาณเน็ตไม่ดีไงทุกคนนะ แต่เรายังมี จี พี เอส บอกนะครับ บอกทิศทางเราหันไปทางทิศไหนกี่องศานะครับ เรียกว่านี่ก็เป็น option ที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใน Lamborghini นะครับ แต่มีใน Revo นะครับ วันนี้ Lamborghini ให้มาแล้วนะครับ option นี้นะครับนี่นอกนั้นก็ยังคงเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับพวงมาลัยยังเป็นเหมือนเดิมเป็น multifunction นะที่เขาออกแบบมาเพื่อให้มือเราเนี่ยไม่ต้องเอามือออกจากพวงมาลัยนะครับเวลาที่เราขับเราจะได้โฟกัสกับการขับขี่ได้ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตบไฟสูงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากดด้านนี้ได้เลยนะยกเลิกกดตรงกลางนะครับด้านขวาเนี่ยเป็นพวกฉีดน้ำปัดน้ำฝนนะครับเลือกเบอร์ปัดน้ำฝนได้ ด้านล่างลงมาเป็น Cruise Control นะครับอันนี้ก็เป็นเลือกเมนูฝั่งซ้ายของหน้าจอนะทุกคน และไฟก็จะควบคุมตรงนี้ทั้งหมดครับผมนี่ Paddle Shift ของเขานะครับเป็น เหล็กด้วยอันใหญ่คือผมชอบ paddle shift ของ Lambo อ่ะมันฝังไว้อยู่กับคอพวงมาลัยใช่ไหมเวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยมันจะไม่ได้หมุนตามฉะนั้นเวลาที่เราขับแรลลี่พอฟุบฟุบหมุนไปหมุนมาเนี่ยเราจะตบ shift ขึ้นหรือ shift ลงเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมตลอดเวลาครับเราจะได้ไม่หลงทิศนะครับแน่นอนนะครับปุ่ม start stop เป็นแบบ fighter jet ที่เราคุ้นเคยกันเปิดและกดได้หรือว่ากดทะลุไปเลยก็ได้เพราะว่าไม่อยากเปิดนะมันเสียเวลาเนี่ยมันเปลืองพลังงานเราต้องมานั่งกดแล้วก็ปิดนะครับกดทีเดียวจบเกียร์ P อันนี้ปรับ manual จะสับเกียร์เองหรือว่าปรับไป auto นะครับอันนี้เบรกมือไฟฟ้านะส่วนเกียร์ถอยเนี่ยก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับนี่คือคุณต้องแบบ feel แบบถอยเอ้ยถอยเว้ยพวกเราถอยอื้ออย่างนี้นะทุกคนทุกอย่างก็สวยงามตามแบบฉบับ Huracan นะครับแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะเริ่ม outdate ไปแล้วนะทุกคนนะเพราะว่าอย่างหน้าจอเนี่ยจอ touchscreen ดิจิตอลเนี่ยข้อเสียของเขาเลยเนี่ยเพราะมันร้อนมากร้อนแบบร้อนร้อนฉ่ำๆเลยทุกคนแล้วความ touchscreen ของเขาอ่ะมันก็ไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะครับเพราะ Huracan เนี่ยก็น่าจะร่วมสิบปีได้นะครับแต่ว่าจอเนี่ยก็น่าจะห้าปีได้แล้วมันก็ไม่ได้ไหลลื่นเหมือนรถสมัยนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เปิดเสียงนะครับอุ๊ยร้อน เฮ้ยร้อนจริงไม้มานี่ มามาแตะแตะเฉยๆแต่แต่พิสูจน์คนดูบอกว่าผมมาเวอร์มานี่มานี่มานี่ นี่อ่ะ
ร้อน
<laughs> ร้อนจริงวะ
ร้อนจริง
ก็จะเป็นสิ่งที่ผมบ่นๆนิดหน่อยนะครับกับเทคโนโลยีที่มันดู outdated นิดนึงนะครับและแน่นอนฝั่งคนนั่งนะครับก็ยังมีความสะดวกสบายโดยการเพิ่มที่วางแก้วให้นะครับสมัยผมเนี่ยแปดหมื่นห้าพันนะแต่ไม่แน่ใจว่าใน Sterrato คันนี้เพิ่ม option นี้เท่าไหร่หรือว่าให้มานะครับต้องลองไป config กับ RenazzoMotor LamborghiniBangkok กันดูนะเพื่อนๆครับเข้ามาพร้อมกับที่เปิดขวดอยู่ข้างล่างนี้นะครับสามารถดื่มเครื่องดื่มได้นะครับโซดงโซดาเนี่ยเย็นๆฉ่ำๆนะครับล้อเล่นนะทุกคนด้วยอันนี้มันเป็นคันโยกเบาะ bucket ของเขานะครับผมแน่นอนนะครับรถที่มัน limited ขนาดนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณโชคดีได้เป็นหนึ่งใน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็คงจะไม่ได้บ่นเรื่องแค่นี้แหละครับเพราะว่า Lamborghini เนี่ยความสนุกมันอยู่ที่การขับขี่ครับ ถึงแม้เขาจะได้เครื่อง ห้าจุดสอง ลิตร วี สิบ จาก Huracan Evo หรือ technica นะครับ แต่ว่าแรงม้าเขาเนี่ยจะถูกลดน้อยลงไปร่วม สามสิบ ตัวครับ ก็เลยรีดได้ประมาณ หกร้อย ตัว ซึ่งก็เป็นผลมาจากเจ้า Roof Scoop สุดเท่ที่ติดอยู่บนหัวตรงนี้ที่ดูดอากาศได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ทำศูนย์ถึงร้อยเนี่ยได้ลดลงจากตัวก่อนนะครับ กลายเป็น สามจุดสี่ วินาที ซึ่งก็ด้วยเหตุผลอุปกรณ์ชุดแต่งแรลลี่ที่เพิ่มน้ำหนักให้กับรถเขาเข้าไป และยาง All Terrain อันอ้วนตับเนี่ยที่เขาไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ grip กับถนนได้ดีมากๆครับ และนั่นก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ top speed ของเขาเนี่ยลดลงไปอีกครับ เหลือแค่ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่นั่นก็ยังถือว่าเป็นรถแรลลี่ที่เร็วโพดๆอยู่ดีนะทุกคน โอเค มาพูดถึง feeling การนั่งบ้างนะ คือ Huracan เนี่ย เราขับมาทุก gen ละ แล้วผมก็ใช้อยู่ หนึ่ง gen ก็คือ Evo อาร์ ดับเบิลยู ดี ฉะนั้นผมจะคุ้นเคยมากเลยกับ cockpit ภายใน interior การขับขี่ของ Lamborghini Huracan พอเข้ามานั่งเนี่ย ทุกอย่าง feeling เหมือนเดิมแทบจะไม่แตกต่างกันเลย โอเค มีจอ display ตรงนี้นะ เป็นดิจิตอลที่เขาจะปรับหน้าตาใหม่มากขึ้นนะครับ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยแทบไม่มีอะไรต่างกันเลยสำหรับสิ่งที่เรามองเห็น แต่ feeling ของการผ่านรอยต่อ ผ่านลูกระนาด ผ่านทางขรุขระเฮ้ยมันถูกซับขึ้นไปได้นุ่มนวลดีมากขึ้นเยอะจริงๆ แบบรู้สึกได้อะคือด้วยความที่เป็นช่วงล่างแบบนี้เรารู้ได้เลยว่าอะไรที่ Mercedes-Benz C-Class ไปได้ หรือว่ารถซีดานคันใหญ่ๆ เวลาเขาไปกินข้าวไปเที่ยวที่ไหนไปได้เนี่ยเราก็ไปได้เหมือนกันเว้ยทุกคน แล้วเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องถนนอีกแล้ว แล้วถ้าถามว่าเรื่องการขับขี่เป็นยังไงบ้าง พอเริ่มต้นนะทุกคนเราก็จะอยู่ในโหมด Strada เป็นโหมดสบายๆ ขับในเมือง เกียร์เขาเนี่ยเปลี่ยนไวมาก รอบต่ำมาก แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็วาล์วท่อเนี่ยก็ปิดไว้ ให้เราใช้งานชิลๆในเมืองได้ ขับกลับเข้าบ้านได้ แล้วก็ช่วงล่างจะนิ่มนวลที่สุดครับ แน่นอนต่อมาคือสปอร์ตครับ เวลาที่เขาเร่งนะครับ ความคมของพวงมาลัยลดลงจากเดิมนิดนึง ยังมีความเร้าใจอยู่ แต่อัตราเร่งเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าช้าลง ช้าลงจาก Huracan Evo เทียบกับ technica ไม่ได้เลยครับ เพราะ technica เนี่ยมีการปรับจูนใหม่ รอบมันจะฟาดเร็วมาก รอบจะจี๊ดมาก แน่นอนครับ Sterrato เนี่ยเขามีการปรับจูนให้สิ่งเหล่านี้มันลดลงบางลง ก็คงจะเป็น character ของรถเขาที่โรงงานต้องการให้เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่าเรายังคงสนุกกับความสปอร์ตได้ไหม ได้แน่นอนครับ สามารถ shift เกียร์เล่นเกียร์ การเข้าโค้ง อัตราเร่งและการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย ยังคงสนุกมากๆอยู่ครับ แต่แน่นอนนะ มันเป็น Lamborghini ขับสนุกเสียงดังมันธรรมดาไป วันนี้เรามากับโหมด Rally นี่คือสถานที่ที่ถูกต้องนะครับที่เจ้า Huracan Sterrato จะได้ฉายแววครับผม วู้ฮู้ วู้ <laughs> นี่คือ Lamborghini Huracan นะครับ ทำได้หรือเปล่า Lamborghini ปกติเราไม่ค่อยได้ทำอย่างนี้กับ Lamborghini นะทุกคน และยิ่งเป็น Huracan เนี่ยแทบจะนึกภาพไม่ออกเลยนะครับ เหมือนกับวันนี้บอกว่า Aventador จะเอาไป drift ในทางป่าทางฝุ่นแบบเนี้ยมันรู้สึกแปลกมากอะทุกคน คือปกติอะเราก็จะขับกันทางเรียบๆ แต่วันนี้เราได้ experience ในการขับแบบใหม่ที่ไม่คิดว่า Lamborghini จะให้เรามาลองแบบนี้นะครับ อยากจะกลับรถ ยูเทิร์น เท่ๆ คือในโหมด Rally เนี่ยรถเขาก็จะปล่อย traction ปล่อย อี เอส ซี ให้เราได้สนุกสนานกับเขาบ้างนิดหน่อยนะครับ ให้รถได้ท้ายออกได้มีความสนุกให้เราเล่นได้ควบคุมกับรถ แต่แน่นอนเขาก็ยังคงมี traction จับเราดึงอยู่นิดนึงนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะ drift เต็มที่หรือว่าจะทำโดนัทไปเลยนะครับ เราก็ต้องปิด อี เอส ซี off นะครับ เพื่อที่จะได้ดึงศักยภาพรถออกมาอย่างแท้จริงนะครับผม <laughs> คือเป็นเสียงที่ฟังแล้วเจ็บปวดใจมากทุกคนเสียงหินแบบแกกอะแต่ว่าเจ้าคันเนี้ยเขาถูกสร้างมาเพื่อเป็นแบบนี้ มันคือ experience มันคือประสบการณ์รูปแบบใหม่ที่ผมเชื่อว่าน้อยคนน่ะนึกไม่ออกอะดูแบบเป็นไปไม่ได้อะถ้าย้อนไปแค่ปีที่แล้วนะบอกว่าเฮ้ย Lamborghini จะทำรถ off road อ๋อก็คงเป็น Urus ไม่จะทำ Huracan off road นึกภาพไม่ออกจริงๆ Huracan off road เป็นยังไง พอพูดถึงเรื่องนี้ผมนึกถึงสโลแกนเขาเลยทุกอย่างจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้จนกว่ามันสำเร็จครับด้วยความที่ Sterrato นะครับเป็นรถขับ สี่ แต่เขาไม่มีเลี้ยวล้อหลังนะทุกคน เพราะเลี้ยวล้อหลังเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการ performance เข้าออกโค้งได้ดีมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าใน Sterrato เนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้เข้าออกโค้งได้ดีครับ เราต้องการที่จะสไลด์ไปกับโค้งได้เยอะที่สุดครับ จะว่าไปนะเพื่อนๆ ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็เป็นปีที่พิเศษมากๆสำหรับ Lamborghini นะครับ ไม่ว่าจะโรงงานก็เพิ่งครบรอบ หกสิบ ปีไปนะ เราก็จะเห็นแบบ sixty year anniversary ของโรงงาน Lamborghini ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นปีที่พิเศษของ Line Up Huracan ด้วยนะครับ เพราะปีนี้ก็ถือว่าครบรอบ สิบ ปี Line Up ของ Huracan ด้วยครับทุกคน ten year anniversary Huracan นะ จริงๆ Huracan นี่ก็เป็นรถที่พิเศษสำหรับผมนะครับ เพราะว่าเป็น Supercar ที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่สมัยเราเริ่มทำ YouTube กันใหม่ๆเนาะสมัยนั้นประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็น แอล พี หกหนึ่งศูนย์ สี่ โอ้โห สองพันสิบสี่ ออกมานะครับเท่มาก รูปทรงมันอวกาศมากนะ แล้วก็มีโอกาสได้ลองขับตั้งแต่ gen แรกตัวแรกนะครับ ซึ่งเข้าไทยมาก็เป็น สองพันสิบห้า ละ เออ ต้องบอกว่าแปลกใจมากเพราะเราเคยขับ Gallardo ซึ่ง Gallardo เนี่ยเป็นรถที่ขับค่อนข้างลำบาก โอเค แต่รูปร่างหน้าตาเท่ทุกอย่างเท่ดูดุดูพร้อมไปทุกที่นะครับ แต่ว่าการขับหรือว่าทัศนวิสัยการมองเนี่ยก็ไม่ได้สบายนะครับ แต่ Huracan เนี่ยไม่ว่าจะ Huracan แล้วลงท้ายด้วยอะไรก็ตามนะขับง่ายจริงๆครับ จาก Huracan ธรรมดา Huracan Evo Huracan Technica sto Sterrato เขาขับดีขับสนุกมากครับ แล้วถามว่าผมชอบ Huracan รุ่นไหนมากที่สุดใช่ไหมคือมันก็ สิบ ปีนะทุกคนก็มีหลายรุ่นมากนะ แต่แน่นอนนะครับ ให้เพื่อนเดาต้อง sto อยู่แล้วทุกคน แค่body Huracan ธรรมดาผมชอบอยู่แล้ว แต่พอเป็น sto มันจะรถแข่งแล้วทุกคน คือเราก็ชอบ feel แบบ racing racing lightweight ใช่ไหม แล้ว sto อ่ะมันเป็นรถแค่ไม่กี่รุ่นบนโลกนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าเนี่ย เปิดย้อนขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นคาร์บอนทั้งชิ้น ในซีรีส์ Huracan เนี่ย sto number one ในใจครับ แล้วเพื่อนๆถามว่าทำไมผมถึงอินกับ Huracan นอกจากรูปร่างหน้าตาแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยแหละครับ วี สิบ เอ็น เอ ไร้ระบบอัดอากาศที่จะลากแผดเสียงคำรามออกไปจนถึง เจ็ด แปดพัน กว่า แป พันห้าร้อย รอบต่อนาทีเนี่ยมัน มันเร้าใจมากครับมันคือวงออเคสตราที่มาบรรเลงให้เราฟังขณะที่เราขับรถแทบจะไม่จำเป็นจะต้องเปิดลำโพงฟังเลยครับแต่วันนี้นะทุกคนถ้าจะให้เลือกได้หนึ่งรุ่นเอาไปใช้หนึ่งวันนะจริงๆช่วงนี้เราก็ไป track มาเยอะแล้วใช่ไหมถ้าตอนนี้เลือกได้นะอยากได้แต่ไม่รู้เขาจะผลิตหรือเปล่านะ Tecnica Spider เออหรือ Evo Spider ก็ได้ทุกคนเปิดเหม่งริมทะเลหรือไม่ก็ไปเขาใหญ่อากาศดีๆคือเวลาเราเปิดประทุนเสียง วี สิบ มันจะยิ่งชัดยิ่งกึกก้องกังวานมากขึ้นนะนั่นก็เป็นความพิเศษนะครับของ Huracan ที่มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะแล้วเพื่อนๆล่ะอ่าชอบรุ่นไหนในบรรดา Huracan ทั้งหมดที่เปิดตัวมานะครับก็ลองมาคุยกันได้นะแต่นี้ก็ขอไป enjoy กับรถต่อแป๊บหนึ่งครับ ว้าเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนกับ Lamborghini Huracan Sterrato วันนี้ครับถามว่านี่เป็น Lamborghini ที่เหมาะกับถนนประเทศไทยจริงๆใช่ไหมผมว่าคราบต่างๆรอยล้อต่างๆคราบหินคราบเศษต่างๆเนี่ยก็คงตอบเพื่อนๆชัดแล้วนะครับว่าเจ้าคันนี้มันสามารถขับในประเทศไทยได้ดีขนาดไหนนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบด้วยความนุ่มของช่วงล่างเขามากการใช้งานจริงมันก็ทำได้ดีนะครับแต่แน่นอนมันก็คงจะติดในเรื่องของอุปกรณ์ Infotainment กราฟิกต่างๆมันไม่ลื่นไหลมันดู outdated โบราณหรือแม้กระทั่งกล้องหลังที่ สองพันยี่สิบสี่ แล้วแทนที่กระจกมองหลังมันมองไม่เห็นก็ควรจะเป็นกล้องได้แล้วนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับถ้าผมเป็นคนที่โชคดีที่มีโอกาสครอบครองหนึ่งใน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คันนี่มันตัวเลขระดับ Ferrari เอฟ สี่สิบ หรือว่า Carrera จี ที ผมก็คงจะมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปแล้วก็ enjoy กับรถของเขาทั้งบนถนนและก็ไม่ใช่ถนนเหมือนกันครับวันนี้ครับทุกคนต้องขอขอบคุณสนามนะครับกรังปรี เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คระดับประเทศไทยนะครับในการจัดกิจกรรมกลางแจ้งทุกประเภทครับทุกคนโหพื้นที่แบบ สี่พัน ไร่จัดได้ทุกอย่างจัดเต็มนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นตามนี้ได้เลยครับทุกคนใหญ่โตอลังการมากนะเรียกว่าอาทิตย์หนึ่งแม่เดินไม่หมดนะครับเพื่อนๆนะและก็แน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณ RenazzoMotor LamborghiniBangkok นะครับที่ส่งน้อง Lamborghini Huracan Sterrato มาให้พวกเราได้ลองใช้ลองรีวิวกันนะครับชอบมากจริงนะครับก็ยินดีกับพี่ๆเจ้าของทุกท่านด้วยนะครับหนึ่งใน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ผู้โชคดีที่จะได้ครอบครองของทั้งโลกนี้นะครับผมแน่นอนกว่านั้นนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับน้อง Huracan Sterrato คันนี้นะเป็นไงเหมาะกับประเทศไทยขนาดไหนใครที่อยากได้ชอบลุคออฟโรดแบบนี้บ้างนะครับก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับและแน่นอนกว่านั้นครับขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ตามดูคลิปจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้เชิญกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ